สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาอธิบายวิธีต่อดอกขึ้นแขนนะคะ อันนี้คือเราขึ้นแขนนะคะส่วนช่วงนี้นะ อันนี้จะเป็นใต้รักแร้นะคะ เรา เรารอบอกเสื้อตัวนี้สามสิบหกนะคะ เราก็จะได้หนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ห้าหกเป็นสิบสองนะคะ มุมนี้ก็อีกแขนข้างหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สองฝั่งเราทำเสร็จแล้วนะ แต่ไม่ได้ต่อให้ดูนะคะ เพราะว่าวิธีต่อมันก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราจะจับมุมใต้รักแร้สองฝั่งให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ มุมนี้ของกีบนี้นะ กีบกีบ ใต้รักแร้เลยตรงนี้นะคะ นี่ เราจะขึ้นสองกีบตรงนี้นะ แล้วเราก็จะต่อขึ้นมาเหมือนต่อรอบอกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เราใช้ห้าดอกนะคะ ตรงแขนเราใช้ห้าดอกฝั่ง ฝั่งนี้สอง และฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็สองแล้วก็ดอกบนอีกเป็นดอกที่ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้าแล้วทีนี้เราจะมาดูวิธีต่อนะคะ วิธีต่ออันนี้คือ ใต้รักแร้นะเดี๋ยวจะให้ดู มีเพื่อนๆบางคนไม่เข้าใจว่าต่อยังไงนะคะคือเราจะต่ออย่างนี้นะ นี่ สี่มุมจะชนกันอย่างนี้นะคะอันนี้คือดอก ตรงใต้รักแร้ของตัวเสื้อนะคะอันนี้คือตัวเสื้อนะสองตัวชนกัน พอเรากางออกอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ดอกนี้จะเป็น แขนด้านหลังดอกนี้จะเป็นแขนด้านหน้านะคะ มันจะต่อ สองสองดอกสองดอก อย่างนี้แล้วก็จะเอามุมของแต่ละมุมมาชนกันพอพับออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ พอพับออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้คือตัวเสื้อนะคะตัวเสื้อตรงใต้รักแร้ตัวเสื้อลงมาอันนี้จะเป็นแขนขึ้นข้างบนจะเป็นแขนเป็นบ่าขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะต่ออย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็หนึ่งกีบสองสองกีบ แล้วดอกด้านดอกด้านหน้าดอกด้านหลังเราก็จะมาต่อ ต่อกีบนี้ ของกีบนี้ แล้วก็กีบนี้ สี่มุมมันจะมาชนกัน พอกางออกมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วต่อไปพอต่อไปเราก็จะมาเอาดอกหนึ่งดอกเสริมเข้ามาตรงนี้ เสริม เสริมดอกหนึ่งเข้ามาตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะเราจะเสริมเสริมหนึ่งดอกตรงนี้เสริมดอกเต็มตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้ เราก็ต่อขึ้นมา เสื้อยังไม่รีดมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ พอรีดแล้วก็จะสวย เราถัก ขึ้นแขนฟองสองฝั่งเรียบร้อยเดี๋ยว ต่อไปก็จะพาต่อ เก็บขึ้นคอนะคะต่อขึ้นไปขึ้นไปเก็บขึ้นคอ อันนี้เป็นแขนที่เรา ทำแล้วสองฝั่ง จะออกมาแบบนี้นะคะมันก็จะเฉียงขึ้นไปอย่างนี้นะ เราจะต่อเฉียงเข้าไปอย่างนี้นะคะจะต่อขึ้นคือมุมนี้ เราจะไม่ได้ต่อมุมนี้มาหามุมนี้นะเราจะต่อมุมด้านนอกของที่เรามาร์กไว้คืออันนี้คือใต้รักแร้เราจะต่อออกมาด้านนอกอย่างนี้ ต่อกีบนี้กับกีบนี้ อันนี้มันจะต่อกันอยู่แล้วเชื่อมเชื่อมระบบมันจะต่อกันอย่างนี้เราก็จะมาต่อมุมนี้เพราะเรามาร์กไว้แล้วใต้รักแร้เราก็จะเกาะกลีบนี้กลีบนี้เสร็จแล้วหนึ่งดอกนะคะแล้วดอกที่สอง มันก็จะเหลือเหลือกลีบไว้อย่างนี้ใช่ไหมไว้ต่อแขนออกมาไว้ต่อเข้ามาหาคออย่างนี้อันนี้คือกลีบมันก็จะเป็นช่องให้เราต่ออย่างนี้เราจะเว้นไว้อย่างนี้หนึ่งกลีบหนึ่งกลีบอย่างนี้เราจะมาต่อกลีบนี้ หนึ่งสองใช่ไหมสามไม่ต่อมาต่อสี่ห้าแล้วอันนี้ก็ไม่ต่อ มันมีหกกลีบแล้วก็หนึ่งและสอง อันนี้สามไม่ต่อมาสี่มาห้า หกเว้นไว้ก็เป็นอันเสร็จดอกต่อไปก็หนึ่งสอง สามไม่ต่อสี่ห้าอย่างนี้นะพอ นี่อันนี้คือเป็นดอกที่ดอกที่ห้าดอกตรงกลาง วิธีต่อก็เหมือนกันค่ะเหมือนกับคลิปที่พาต่อคลิปที่แล้วนะคะอันนี้มาอธิบายให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ต่อใต้รักแร้เป็นยังไงนะคะ ทีนี้พอเราจะต่อแขนเราก็จะมาต่อกลีบนี้กลีบนี้กลีบนี้สามกลีบ ออกมามันก็จะเป็นแขนออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมมาอธิบายให้ให้ให้ดูนะคะว่า ต่อยังไงต่อแขนยังไงบางทีเพื่อนๆไม่เข้าใจนะคะ ก็จะอธิบายให้ดูจะกางให้ดูนะเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะคะว่าต่อยังไง ถ้าถ้าเราทำอย่างนี้มันมันจะมาชนกันมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเห็นได้เลยว่าสี่กลีบมันจะมาชนกันอย่างนี้แต่ถ้าเราพับออกไปมันก็จะเหลือ เหลือตรงนี้ช่องตรงนี้ เราก็เสริมเข้าไปหนึ่งดอกเพื่อเพิ่มแขนเพื่อเพื่อต่อแขนออกไปนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะสวัสดีค่ะ